ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Heartbreakertv นะครับ วันนี้ two PM ไม่มานะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับ SHINee นะครับ อ้าวตบมือตบมือ พอแล้วสัตว์สวัสดีครับ SHINee คิดยังไงกับคลิปสัมภาษณ์ two PM ครับ คุณรู้สึกยังไงเมื่อคุณได้ดูรายการของ Heartbreakertv ครับ เออ ถามต่อเลยว่ะ อะไรที่คุณทำแล้วคุณสบายใจที่สุดครับ เออ เข้าใจครับ มันสบายจริงๆ แล้วเวลาขี้เสร็จคุณทำยังไงครับ แม่พวกยูนี่โหดสัตว์จริงๆนะครับ ไม่ทราบว่ารู้จักขวัญ เค เอ็น Crazy ไหมครับ ก็นะ อัพแต่คลิปเกมเฮนไตอะไรก็ไม่รู้ แม่อาร์ตจริงๆ เฮ้ยเชี่ย ได้ยินเหมือนเสียงอะไรเลย มีเสียงน้ำแล้วอะไรมันจะมาครับ เออ ต่อ ไม่ทราบว่าคุณอนยูชอบดูการ์ตูนเรื่องอะไรครับ โอ้เหมือนแท็กยอนเลยเว้ย เออ พูดถึงแท็กยอนแล้ววันนี้ไม่มีใครมาระบายอารมณ์เลย ใครจะระบายครับ อืม คุณมินโฮได้ไหมครับ อ่า เชิญเชิญ
그냥 모르지만 그녀를 원해. 나를 뿌리쳐도 근데 진짜로 원해. 남자들은 모두 짐승 늑대 같다고. 엄마들의 경험담은 믿지 마. 미친 미모까지 너도 숭배받아 마땅. 영원히 네 곁에서 사랑받아 마땅. 얼음발이 혈인 눈에 힘을 풀어줘. 이제 날 지켜봐 맡겨봐. Turn it up girl.
คำเตือนจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้เจตนาทำร้ายบุคคลที่นำมาอ้าง บทสนทนาในคลิปเป็นการตัดต่อทั้งหมด คำเตือนพ่อมึงเอาไว้ท้ายคลิปอะ